ครับ หลังจากแกะมาแล้วก็มี สปริงที่เขาว่ามันเสื่อม ว่า แรงดันมันน้อย นี่ผมก็เลย พี่คนหนึ่งเขาแนะนำมาครับ บอกให้ adapt ลองเอา นี่ครับมายัด แล้วก็เสียงเอานี้ผมลองเอานี้ยัดแล้วมันก็ยังดังอยู่ ก็เลยเพิ่มสปริงอันนี้เข้าไป เดี๋ยวลองมาประกอบดูครับ นะครับ ก็ได้อันนี้เท่ากัน ปึ๊บ ลองยัดดูก่อน ผมก็เอาสปริงเนี่ยเสริมเข้าไป เสริมดันเข้าไปก่อน เบาๆ โอเคครับ จะได้ประมาณนี้ โอเค จะยึดแล้ว เช็ดทำความสะอาด ลองนะครับ ตอบแล้ว เสียงกิ๊ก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 ที่ผมได้ยินนะครับ เราจะมาลองดูว่า พี่เขาแนะนำมาว่าให้ลองหาอะไรอะแดปกับไอโซ่ดันโซ่ราวลิ้นครับมันเสื่อม เราก็ลองดู เหมือนที่พี่เขาบอกว่าเสียงมันจะหายไปไหม แล้วก็ไม่รู้มันจะมีผลให้กับรถหรือเปล่า ไม่ก็คือเป็นกำลังใจอยู่แล้วก็ลองดูครับ ไม่ได้เรียนซ่อมรถมาเลย <laughs> ต้องครับเข้าร้านแล้วแพงทำเองแม่งเลย โอเค แน่แล้วล่ะ มาลองสตาร์ทรถกัน เสียงกิ๊ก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 มันจะยังอยู่ไหม เสียงกิ๊ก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 หายไปครับ แต่ยังไม่ได้เอาลองไปวิ่งเลย ผมเฮ้ยเสียงกิ๊กกิ๊กหายไปจริง ต้องลองวิ่งครับต้องลองวิ่ง เจ๋ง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  ครับขอบคุณครับผมที่รับชมครับ ดันโซ่ครับ ทำเองครับ <laughs>